สวัสดีนะครับ วี ไนน์ Race Shop นะครับเบนซิน Skyactiv G คันนี้เป็น CX30 หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับว่าเขม่าในท่อร่วมเบนซินเป็นยังไงนี่ ถอดท่อร่วมออกมาแล้วจะมีช่องแบบนี้นะครับแปดรูก็คือสี่สูบนั่นเองไปดูกันใกล้ๆเลยเป็นยังไงนี่ อ้าวดูโอ้โหเห็นไหม เขม่าเยอะมาก นี่ครับ ทุกรูมากน้อยต่างกันนะอาจจะโฟกัสภาพไม่ชัดนะขออภัยนะเพราะว่าตำแหน่งที่กล้องเข้ามันจะยากนิดนึง นะครับแต่จะเห็นเลยนะครับ นี่หัวนี้ชัดเลย นี่ครับต้นเหตุนะครับที่ทำให้ รถเนี่ยแรงตกสั่นกินน้ำมันวิ่งไม่แรงเหมือนเดิมก็แนะนำถอดล้าง service ครับอย่างเคสนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรแล้วเดี๋ยวเราจะถอดชุดหัวฉีดทั้งหมดนะครับไป test overhaul ด้วยนะครับแล้วก็ปัญหาเครื่องสั่นกินน้ำมัน หลายๆคนเปลี่ยนหัวเทียนก็แล้วไม่จบอย่าลืมละเลยนะครับไม่ละเลยนะครับสิ่งเหล่านี้นะฮะต้องจัดการนะครับอ่ะไปชมกันหน่อยคันนี้ใช่สามสิบจริงหรือเปล่านี่ ลูกค้าแต่งมาอย่างหล่อเลย สนใจใช้บริการ วี ไนน์ Race Shop นะครับสุวินทวงศ์ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ